ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะฮะ เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะครับ หวยก็ไม่ถูก โอ้ยเนาะรีบทำงานก่อน <laughs> อัปเดตนะครับ อัปเดต พี่ดู Accord จี แปด Accord Japan ไม่สี่หมื่น rare item สุดๆ สวยไหม เดี๋ยวรอชมนะ สวยจัดผมบอกเลย แล้วก็อัปเดตนะครับ ผมบอกแล้ว Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด รถขายไปแล้วนะครับ บอกแล้วแค่มาดูรถจบ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวรอชมกัน พี่เขาถ้าจำไม่ผิดมาจากระยองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบไหม แล้วก็มีติดจองอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ ตอนนี้เรามาคันนี้ก่อนนะครับ Mazda สอง สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ หรือเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่กำลังหารถเก๋งนะครับ ขับสนุกแถมประหยัดน้ำมัน ฟังก์ชัน Option จัดเต็ม ผมแนะนำคันนี้เลย Mazda สอง ซีดาน Skyactiv หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเบาๆครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค้างงวดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท พี่ดูล้อ ล้อสีสวยมาก แล้วคันนี้เป็นสีเทานะ ตัวรถสีเทานะครับ เหมือนเทาแลมโบนะฮะ สีตัวล้อก็สวยดีนะ ล้อคู่ตัวจากโรงงานเลย พร้อมยางดันลอปนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดฟิล์มกันสาดให้ครบเรียบร้อย พี่ดู มีปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า กุญแจเนี่ยเป็น Smart Keyless Entry นะครับ สีเหมือน Honda City นะ เทอร์โบเลยนะครับ สีเทาแลมโบนะฮะ โคมไฟหน้าสวยๆแบบนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะ ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กระจังหน้าตกแต่ง Kevlar มาจากโรงงานเลยนะ ขับง่าย ขับสนุก ช่วงล่างดี แถมประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ผ่อนก็ผ่อนสบาย Option ก็จัดเต็มๆ รูปลักษณ์ดีไซน์ก็ตอบโจทย์นะครับ โคมไฟหน้าใสๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอก แอล อี ดี หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตคือได้ได้ความประหยัดน้ำมันเนี่ยถึง สิบสาม สิบสี่ กิโลต่อลิตร ไปต่างจังหวัดอาจจะมีถึง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เลยนะครับ พี่ดูล้อสวยๆ โอเค ไปเร็วนิดนึงนะ ตอนกลางวันเริ่มร้อนติดฟิล์มดำนะ กันสาดสวยๆ สีสวยครับ นี่มีปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า แล้วเบาะแถวสองแบ่งพับได้ด้วยนะ เนี่ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เติมน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ สวยจนผมไปทำสีล้อสีเนี้ย พี่เชื่อไหม <laughs> รถผมอะ <laughs> สีเขาสวยมาก เป็นสีเทา hyper สีเทาอะไรไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก แต่สีสวยมาก มันดูสปอร์ตแล้วดูรูปลักษณ์ดีไซน์ก็ตอบโจทย์ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้ด้วย Option คือตอบโจทย์ เซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดเต็มๆ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่อง Skyactiv นะครับ เทคโนโลยีนะครับ ประหยัดนะ เครื่องตัวนี้ดัง นะ ได้รับความนิยมมากนะครับ อ่า รุ่นก่อนจะกินน้ำมัน แต่รุ่นนี้ดีมากๆนะครับ อ่า สร้างชื่อนะครับ ให้กับ Mazda เลยนะครับ Mazda สอง Mazda สาม Skyactiv เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเนี่ยพี่ดูสี สีตัวล้อสวยมาก ยางรัน ไม่ใช่รัน ยางดันลบนะครับ รีบ จะไปยางรันแฟตซะแล้ว <laughs> เมื่อวานเรารีวิวเบนซ์ไง เมื่อวันก่อน นะ โอเคเนาะ ตามนี้ ไปดูภายในกันต่อ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากนะครับ กำลังเย็นกำลังพอดี หัวน็อตสวยๆครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ โครงสร้างเดิมๆเห็นไหมเอ่ย มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ คันนี้รถจอดอยู่หน้าร้านเลย หน้าขับรถเที่ยวนะครับ รีบหาเงินหาทองเที่ยวก่อนนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็รีบได้กลับบ้านนะครับ หาเงินกลับบ้านเนาะ กลับบ้านทีก็มีค่าใช้จ่ายนะ พอสมควรนะ ผมกลับทีแต่ก่อนเป็นหมื่นสองหมื่นนะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเอ่ยค่าของกินอีก ของฝากอีกนะครับ นี่ หัวน็อตสวยๆเลยครับ เนี่ยนะ หัวน็อตสวยๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ โครงสร้างเดิมๆ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ Skyactiv Technology นะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ นี่พี่ดู ความสวยความใหม่นะครับ ความสมบูรณ์ของเขาสะอาดสะอ้านสวยงามครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ มาดูมาทดลองขับได้นะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ หายห่วง ขอแค่เข้ามาดูรถนะครับ ขอคนที่พร้อมรถนิดนึงนะครับ มีรถคันเก่าเอามา turn ได้นะ รับ turn ภายในก็เป็นสีดำนะครับ กระจกลายน้ำเดิมๆนะ มาด้านี่เขาตอบโจทย์นะ พี่ดูตกแต่งมาให้สวยงามเนี่ย เห็นไหม ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ ช่องแอร์ก็สวย ถ้าใครได้ดูรถเบนซ์มานะ คล้ายๆกันเลยเนี่ย เห็นไหม อ่า เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเครื่องบินอะนะครับ เครื่องไอพ่นเครื่องบินอะ เบาะผ้านุ่มๆ แถวสองนะครับ กระจกลายน้ำเดิมๆ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าก้มทีก็ปวดหลังนะครับ อายุเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็ สิ้นปีแล้วนะครับ นะ ออกกำลังกายผมลั่นก็แก๊บก็แก๊บอะกระดูกอะ <laughs> นะ เบาะแถวสองแบ่งพับได้นะ นี่เห็นไหม นี่ก็ตกแต่ง Kevlar นะ เนี่ย ถ้าดูดีๆ เนี่ย ตกแต่ง Kevlar ช่องวางแก้วน้ำใส่ของตรงกลางนะฮะ เพดานสะอาดนะครับ ไฟส่องสว่างติดหมด ฝาท้ายนี่แผ่นปิดสวยๆแบบนี้นะ สำหรับด้านท้ายคือกว้างนะครับนี่ มีถาดยางรองพื้นอย่างดีนะครับนี่พับเบาะอย่างนี้เห็นไหม มันแบ่งพับได้หกสิบ สี่สิบ เนี่ยเลือกพับได้เลยนะครับเดี๋ยวพับให้ดูอีกที นะพรมสะอาด อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบครับนี่ยางอะไรแม่แรงอยู่ตรงนี้อึ๊บนี่แม่แรงนะครับโอเคเนาะพอเห็นอยู่เนาะ นี่ นี่เมื่อเราพับเบาะแล้ว สอดของยาวๆทีวีจอแบนอะไรไปได้นะครับไฟติดนะ ตามนี้เลยนะครับถ้าไม่มีใครนั่งหลังมีของเยอะๆพี่พับเบาะได้สบายๆเลย ด้านหลังฝั่งขวามือกระจกลายน้ำเดิมๆนะครับ นี่ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับสภาพสมบูรณ์รถมือเดียวไมล์น้อย อากาศเริ่มร้อนจริง ตั้งแต่กลางคืนก็ดีนะยังเย็นสบายเหมือนเปิดแอร์เลย แต่ตอนแรกๆก็หนาวหนาว หน้าหนาวก็อากาศดีนะครับแต่ว่าบางทีก็แอบหนาวไป ประตูฝั่งคนขับนะกระจกเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมคือปุ่มก็สวยดีนะพี่ดู ไม่มีถลอกอะไรเลยนะกระจกพับ นี่ช่องแอร์สวยๆมี i-stop นะครับช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน stop start แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัว เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ คันเร่งเหมือนรถยุโรปเลย นะ เบาะฝั่งคนขับนะครับนี่จะโฟกัสให้นิดนึง ขออนุญาตนะถ่ายในร่มมันก็อาจจะมืดนิดนึงพอดีจริงๆรถจอดอยู่หน้าร้านตรงนี้ นะครับแต่ผมถอยเข้ามามันร้อนนะครับ พวงมาลัยสวยๆเลยนะครับนี่สามก้านสปอร์ตที่สุดละในรุ่นของเขาเนี่ย นะเนอะเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเราก็มาเห็นไหม นั่นก็มาได้อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม สีแดงเราก็มีนะมาเลือกเอา ไม่รู้ลูกค้าหรือใครเนี่ยขับรถเข้ามาเนี่ยนี่ก็มาได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้สีเทา นะ <laughs> ของเทาจะเทาแลมโบ นะครับโอเค มาต่อกันเป็นพวงมาลัย multifunction นะนี่ปุ่มสวยฮะ แล้วก็บลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ โอเคปัดน้ำฝน ทำงานได้ดีนะขนาดไม่มีน้ำช่วยนะครับนี่ไม่มีเสียงดังอะไรเลย นะก้านไฟ สปอร์ตไหมสปอร์ตพี่ดูเรือนไมล์ผมยกให้ number one เลย นะสปอร์ตสุดๆอะรอบโชว์รอบเครื่องยนต์แบบอลังการ เนี่ยอย่างกับรถสปอร์ตจริงๆอะเนี่ยสวยมาก นะเลข ไอ้ไม่ใช่เลขไมล์ความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับนี่รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลขไมล์เพียง แปดหมื่นสาม แปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับมือเดียวสวยตั้งแต่ป้ายแดงตำแหน่งเกียร์นะ อุณหภูมิด้านนอก สามสิบแปด ระยะทางของน้ำมันนะครับแจ้งบอกด้วยนะครับอันนี้ดึงเบรกมือไว้ แล้วก็มีจอ Display Active Driving นะครับนี่เวลาเราขับขี่เราไม่ต้องมองข้างล่างเราก็มองผ่านตรงนี้เห็นไหม ผมไม่แน่ใจบางบาง ไม่รู้ว่ามันมีแจ้งเตือนอ่าเกี่ยวกับป้ายไหมนะเวลาขับไปเส้นนี้เส้นนี้มันจะขึ้นเตือนเลยนะว่าห้ามวิ่งแปดสิบห้ามวิ่งร้อยเกินร้อยอะไรเงี้ยมันจะขึ้นเตือนอีกทีหนึ่ง นะนี่เห็นไหม ถ้ามาดูตาด้วยตาตัวเองเนี่ยจะเห็นแต่ดูในผ่านคลิปน่าเห็นลางๆอยู่นะครับเนี่ย ดับเครื่องมันก็จะพับจอ ดับเครื่องอันนี้ผมดับนี่เห็นไหมมันพับเอง อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วยเลยนะครับของเราเป็นปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะ นี่มันจะหลบมุมนะครับหลบมุมมากเลย นะผมว่าดีนะปลอดภัยดี นะครับนี่อย่าเบรกหนึ่งสองสามกดแล้วปล่อยเลย ติดแล้วเห็นไหมจอก็ขึ้นมาเลย นะแสดงความเร็วนี่เห็นไหมโชว์มาสด้าสอง อ่ะตามนี้ แล้วก็ไฟนะครับนี่ซ้ายขวานะครับ นี่เปิดไฟ หน้าไฟสูงไฟสูงก็ผลักไปนะครับอ่ะโอเคสมบูรณ์ดีนะ ท็อปท็อปนะครับนี่โอเคเนาะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว นี่สวยๆเลย กระจกออโต้นี่สมบูรณ์ดีแล้วก็กางออก นะ สมบูรณ์หมดนะครับ มีเซ็นทรัลล็อก นี่นี่ ปรับ ลง ออก ขึ้น เข้า ลงโอเค ฝั่งซ้ายออก ลง เข้า ขึ้น ออกโอเค แล้วก็คอนโซลนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับจอทัชสกรีนนะครับเจ็ดนิ้วพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลัง กดทัชไปนี่ เครื่องเสียงนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงนี่ เปลี่ยนคลื่น กดอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง นี่ เปลี่ยนคลื่น กดกลับมานี่ทัชได้ปกติเลย นะสมบูรณ์ดีอันนี้สแกนอัตโนมัติมั้งเนี่ย โอเคกดกลับมา เนี่ยฮะ สมบูรณ์ดีเนาะ โอเคขออนุญาตแป๊บนึงสายเข้านะครับมาต่อกันนะครับตะกี้สายเข้าโทษทีนะ ก็มีนี่มันมีตัวนี้ด้วย ควบคุมหน้าจอนะครับนี่เห็นไหม หน้าหลักเนวินะครับเพลงเปิดเสียงปิดเสียงนี่เห็นไหม เพิ่มเสียงนี่ นี่เห็นไหมก็เล่นจากตัวนี้ได้เลย เนี่ยฮะ โอเคเนี่ยเห็นไหมหมุนเล่นได้ง่ายๆมากนะสไตล์รถยุโรปเลยนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมสแกนนะครับ หมุนหมุนหมุนนี่เราก็หมุนอย่างนี้ก็ได้นี่นี่หมุน นะหรูหรานะสไตล์รถยุโรปจริงๆนะ เออ เนี่ย ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึงรถบีมนะฮะ โอเคประมาณนี้นะ มีเข็มทิศด้วยนะครับ มันต้องไปอัปเกรดหรือยังไงนี่แหละนะครับ มันจะเป็นแผนที่เลยนะครับ มี เอส ดี card หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ลองไปถามที่ศูนย์หรืออะไรดูนะ ขออนุญาตถ่ายเก็บตกลืมพี่เอ้ย นะครับ นี่มัวแต่โม้ให้ดูกล้องมองภาพขณะถอยหลัง สมบูรณ์ดีนะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วก็ เอนะครับ โอ้โห นี่ได้แอร์ auto ด้วยพี่เอ้ย นี่พี่ดู ได้แอร์ auto ด้วย ไม่พอมีฮีเตอร์ให้พี่ด้วย โอ้โห นี่ auto ยังไง auto อย่างนี้ไง นี่ auto แล้ว นะ แล้วสวยด้วยนะครับ ไม่มีถลอกนะ ช่องใส่ ซี ดี นะ ยู เอส บี นะครับ นี่ ยู เอส บี แล้วก็อันนี้ power outlet ขออนุญาต นี่ แล้วก็ตัวเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ มันจะเป็น เอส ดี card นะครับ ของแผนแผนที่นะ เนี่ย เหมือนตัวเนี้ยมันต้องไปอัปเกรดนะครับ แล้วก็มี soft touch ด้วยนะ เนี่ย กันเข่ากันอะไรเนี่ย นุ่มๆ แล้วก็ถ้าพี่ดูดีๆนะ ตรงนี้จะเป็น Kevlar เนี่ย เห็นไหม เขาตกแต่งมาดีมากนะครับ เกียร์หก speed ขับสนุกสนุกนะครับ ไม่พอมีบวกลบด้วย manual เนี่ย เห็นไหม ไม่พออีกนะ มีโหมดสปอร์ตอีก พี่ดู โอ้โหนะ แล้วสีเงินเนี่ยมันดูสปอร์ตเนี่ย มันดูสปอร์ตนะครับ กดขึ้นไปปุ๊บ มันจะเป็นโหมดสปอร์ต ขึ้นคำว่าสปอร์ตนี่ เห็นไหมขึ้นคำว่าสปอร์ตนะครับ กดอีกที่ ต้องกดลงนะครับ กดขึ้นจะเป็นโหมดสปอร์ต กดลงก็คือปิดนะครับ นี่ ตามนี้ นี่ก็ปุ่มนะ สวยๆเลยนะครับ เนี่ย ไม่ถลอกเลย เบรกมือแล้วกุญแจนะครับ Smart Keyless Entry นะครับ เปิดฝาท้ายได้อีก พี่ดู หนึ่ง สอง สาม นี่เด้งแล้ว เห็นไหม โอ้โห ฟังก์ชันครบมาก นะ ตอบโจทย์ ในราคาเท่านี้นะครับ ถือว่าให้มายกนิ้วให้เลย สองนิ้วโป้ง นะ ไม่ต้องเชื่อผมดูแล้วพิจารณาเองว่าคุ้มไหม นะ บังแดดมีกระจกสองหน้า เลื่อนปิดอย่างเงี้ยดีนะครับ เพราะว่าเปิดอย่างเงี้ยแตกนะพอแตกเขาเปลือยหมดเลย นะครับ ตามนี้เนาะหลบก่อน เดี๋ยวเห็นหัวล้าน <laughs> นี่เดี๋ยวไปสรุปด้านนอกกันนะครับ ไฟติดหมดนะ โอเคเนาะ เล่มคู่มือนะครับ หนามากพี่ดู สมุดรับกันมีให้ครบครับ ตามนี้เลย อยู่ในเป๋านี้ เป๋าแฟมมาด้านะครับ สะอาดสะอาดแบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับฟังก์ชัน Option รูปลักษณ์ดีไซน์ก็ตอบโจทย์นะครับ กับ Mazda 2 Sedan Skyactiv เครื่อง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีเทาหล่อๆนะครับ เนี่ยสวยๆเลย นะครับ เนี่ยสีสวยนะ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ตกค่างวดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ รถประวัติดีครับ ไม่เคยชน เครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์นะครับ มาดูมาทดลองขับได้เลยครับ นี่ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบนะครับ เบาะหลังก็แบ่งพับได้ นะ เครื่องพันสามประหยัด ไม่พอแถมขับสนุก โอเคนะใครสนใจรบกวนโทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด กริดนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับขอคนที่พร้อมรถนิดนึง นะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เดือนสุดท้ายแล้ว นู่นมาได้ไหม โอ้ สวยจัดนะครับรุ่นใหม่นู่นก็มาด้ามาด้า โอ้เห็นไหม คนใช้เยอะนะครับ ตามนี้เลยนะมาดูได้นะถูกใจแน่นอนไอ้เรื่อง confirm แฮ่นะบอกแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีส่งมอบนะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ แล้วก็มีติดจองรอผลไฟแนนซ์อีกนะครับ รีบด่วนๆเด้อ